วันนี้เราจะพามาดูนี่ ลูกมือคนสวย แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ วัยรุ่นหนูชื่อน้องนี้ เป็นช่างเติมน้ำมันเครื่องประจำร้าน CHIN SHOP
จริงเปล่า
จริง
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
แน่นะ ไม่เอาไม่ให้นะ
เอา20
20โอเคเอาน้ำมันสปอตเตอร์ใช้น้ำมันเครื่องกี่ขวด
4 ขวด
4 ขวด ฉลากสีขาวคือ
น้ำมันแฟมิลี่
ฉลากสีส้มคือ
น้ำมันเครื่อง
สปอตเตอร์ใช้ไส้กรองกี่ลูก
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
ไส้กรองเปลี่ยนตรงไหน
เปลี่ยนตรงนี้
น้ำมันแฟมิลี่เติมตรงไหน
แฟมิลี่เปลี่ยนตรงนี้
ใส่กี่ขวด
หนึ่งขวด
น้ำมันเครื่องใส่ตรงไหน
ตรงนี้
กี่ขวด
สามขวด
น้ำมันเครื่องฉลากสีอะไร
น้ำมันเครื่องฉลากสีส้ม
น้ำมันแฟมิลี่
สีขาว
โอเควัยรุ่นเติมน้ำมันแฟมิลี่ก่อนกี่ขวด เติมน้ำมันแฟมิลี่เรียบร้อย เปิดฝาน้ำมันเครื่องก่อน ลงไปสูงๆโอเค หลักสีอะไรนั่นน่ะ
สีขาว
โอเค เติมไปเติมไป ยกกรวยสูงๆ
โอ้ยยุงกัด
เติมไม่เสร็จเติมไม่เสร็จก่อนค่อยจบยุง อาจจะบอกว่ายกสูง ตั้ง น้ำมันหยดออกมาเยอะๆ โอเครอแป๊บหนึ่งให้น้ำมันในกรวยสีส้มมันไหลลงอีกหน่อยนึง
โอ้ยเจ็บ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 
เวลาตอนถอดกรวยออกมาก็เอากรวยใส่เข้าไปในขวดน้ำมันแฟมิลี่มันจะได้ไปหยดลงพื้นเข้าใจไหม โอเคออกได้ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเติมอะไรต่อ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องฉลากสี
ส้ม
ใช้กี่ขวด
3 ขวด
เติมตรงไหน
ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้
โอเคไปเตรียมน้ำมันเครื่องไปฝั่งนู้นแล้วกรวยใส่เรียบร้อย เอาวางตรงนี้เอาวางมา วางคมแล้วก็ไปจัดการ
อันนึงนะ
กรวยใส่ ใส่เร็วๆเลยปุ๊บ โอเคแล้วก็เอาเตรียมน้ำมันเครื่อง ปิดฝาเรียบร้อย ไปเตรียมน้ำมันเครื่องไปจัดการ กองเปลี่ยนให้แล้ว เร็วยุงกัดช้ายุงกัดนะ ยิ่งช้ายิ่งกัดนานนะ เร็วเร็วเร็ว ขวด
หนึ่ง
ฮะ
สามขวด
เอาเดี๋ยวมองด้วย
ข้างหน้า
ไปก็เทเร็วๆ เร็วๆ เทช้า ลูกกัดนะ วางไว้ก่อน แล้วก็ปิดฝา ไป เท่าไหร่แล้ว
ขวดที่หนึ่งแล้ว
โอเค มา ขวดต่อไป เรียบร้อยเปล่า เอาให้ดี เอาให้ดี อย่าให้เสียชื่อ กี่ขวดแล้ว
สองขวด
โอเค เหลือกี่ขวด
เหลืออีกหนึ่งขวด
โอเค เร็ว เร็ว
โห นี่มันยังเยอะ
เร็ว ไป เร็ว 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 เครื่องสลักสีอะไร
น้ำมันเครื่องสลักสีส้ม
ได้ เท เทหมดเลย ไม่ต้องตวง เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย เอาขวดออกได้ ขวดออกปั๊บ ยกกรวยขึ้น
อันหนึ่ง
ยกกรวยขึ้น แต่ไม่ต้องสุด ให้น้ำมันในกรวยมันไหลออกมาอีกหน่อย ปลายกรวยหยุดไหลยัง
ยัง
ปลายกรวยมันหยุดไหล หยุดยัง หยุดแล้ว ยก ยกแล้ว ยกเร็วเลย มาใส่กระบะเร็ว วิ่ง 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 เนี่ย เนี่ย โอเค เรียบร้อย นานนะ นานยัง ไปไหนแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย
50
ฮะ
50 เมื่อกี้ 70
ฮะ
เมื่อกี้ 70
เมื่อกี้ 70
เออ
ตายแล้ว ไป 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 ตรงนี้
50 50
มา มา ไปรถ เรายัง
เฮ้ย
เราไปรถ ไป ลอยเข้ามาได้
ขันจับหัวอยู่